ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็น ลูกแก้ว ฝันเห็นลูกแก้วแปลว่าอะไร ฝันเห็นลูกแก้ว เนี่ยนะ ฝันเห็นลูกแก้วแปลว่าอะไร คนที่ ฝันเห็นลูกแก้วเนี่ย คนที่แต่งงานแล้วอ่ะจะตั้งครรภ์ได้ลูกชายนะ ช่วงเนี้ยท่านจะได้เจอเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันนานแล้ว ท่านจะได้เจอเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันนานแล้ว ถ้าเป็น Queen of Wands เนี่ยตั้งลูกชาย มีเกณฑ์ตั้งครรภ์ ท่านควรจะทำบุญให้กับ ผีเจ้ากรรมนายเวร ไพ่ใบนี้มีเกณฑ์เกี่ยวกับการย้ายงาน การย้ายที่อยู่ การเรียนประสบความสำเร็จดี ท่านมีภาวะความเป็นผู้นำ ท่านเป็นคนที่สนใจทางด้านศาสนา มีเกณฑ์ย้ายที่อยู่ มีเกณฑ์ย้ายงาน ช่วงนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ไม่ดีเข้ามาในหลายอย่าง อาจจะได้ไปงานศพคนรู้จัก ฝันเห็นลูกแก้วเนี่ย จะได้รับข่าวการตายของคนรู้จัก มีเกณฑ์ย้ายที่อยู่ย้ายงาน คนที่มีแฟนแล้ว คนที่มีคู่แล้ว มีเกณฑ์ตั้งครรภ์ได้ลูกชาย จะได้เจอเพื่อนเก่า หน้าที่การงานของท่านถือว่าก้าวหน้าดีนะ ท่านเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณ มีคนเชื่อถือท่านเยอะ ท่านเป็นคนเชื่อในเรื่องกฎแห่งกรรม ท่านเป็นคนที่มีความรู้ทางด้านศาสนาดีมาก เลขนำโชค 090 090 090 คุณเป็นคนที่มีความเชื่อทางด้านศาสนา และคุณก็เป็นคนที่ เป็นนักพูดที่ทรงพลัง เป็นนักพูด มีความเป็นนักพูด ควรทำบุญให้พวกผีอ่ะจะรวยนะคะ รับทำนายดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครู ท่านใดที่สนใจกรุณาแอดไลน์มาเอจะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิป ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ